โอ้โหพี่น้องเนี่ยมาดูฮะ ไม้กระดานที่หลงเหลือจากปลวกนะ ก็ ถ้าเราปล่อยให้ปลวก แทะไปเรื่อยๆมันก็จะ ย่อยสลายไปเองนะแต่ว่า น้าเล็กดูแล้วมันยังแข็งแรงอยู่นะยังเป็นไม้ที่ ถือแข็งอยู่เดี๋ยวเอามาใช้ประโยชน์ในการ ปลูกกล้วยไม้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้าเล็กจะ ทำได้สวยขนาดไหน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับก็มาชมผลงานหลังจากที่น้าเล็ก ใช้ไอเดียเก๋ๆในการ ใช้แผ่นกระดานที่เราบอกว่ามันไร้ค่านะโดนปลวกเล่นงานนะ เนี่ย น้าเล็กก็ตัดเป็น ท่อนนะ แล้วก็ผูกเกาะกล้วยไม้ที่เรามีอยู่ เนี่ยเอามาเป็นที่ปลูกแขวนกล้วยไม้ไปเลย นะ คือกล้วยไม้เราต้องเข้าใจว่ากล้วยไม้ของเราเนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบรากอากาศ รากเก่าเดี๋ยวน้าเล็กต้องอาจจะต้องตัดแต่งทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจฮะนะ รอรากใหม่เขางอกขึ้นมานะ อย่างน้อยเขาก็มีที่เกาะนะมีที่ชุ่มน้ำนี่ก็คือ กระถางเดิมเขานะเป็นกระถางนิ้วเนี่ยเนี่ยกระถางเดิมยังเอาไว้อยู่ นะก็ ไม่น่าที่จะทำให้เขาช้ำอะไรนะ แล้วที่สำคัญก็คือตรงนี้เราหันหน้าออกทางทิศตะวันออกไว้รับแสงนะเนี่ย เขาก็จะ แทงหันช่อดอกมหาแสง เนี่ยคือการที่จะปลูกกล้วยไม้แต่ละสายพันธุ์นะเราต้องเข้าใจนะ อันนี้เขาเลี้ยงไว้ในร่มก่อนเพราะฉะนั้นน้าเล็กก็จะเลี้ยงไว้ในร่มต่อก็คือที่ร่มรำไร อย่าเพิ่งเอามาออกแดดถ้าเราออกแดดเต็มๆหรือว่าแสงแดดที่แรงกว่านี้ทำให้ เขาช้ำเขาเฉานะเขาชะงักการเจริญเติบโตได้นะ นี่แหละก็เป็นไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กแล้วก็เอามาจัดสวนสวยๆงามๆรวมกับพวกของเขานี่เป็นไงฮะ ก็สวยงามเดี๋ยวชุด ที่เลี้ยงไว้ก่อนเนี่ยเริ่มฟื้น แล้วก็จะออกดอกสวยๆให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็น ไอเดียเก๋ๆของการ ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ก็คือแผ่นกระดานที่โดนปลวกกินแต่น้าเล็กเอามาปลูกกล้วยไม้สวยๆงามๆแบบนี้ นะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ